เดินดงเข้าป่า อือ เป็นไงครับหาเห็ด โอ้โหให้หาเห็ดไม่ได้ไม่ให้มาติดต้นไม้
เข้าได้ออกยังไงก่อน
อืม อืม วันนี้เอาพอเต็มตะตา
เดี๋ยว มองไม่เห็นเลยไม่กระตือ
นี่ไงอยู่ใต้อันหนึ่งนี่
เออ
นี่ไงอยู่ใต้ใบไม้นั่นแหละ
เมื่อกี้ทำไมไม่เห็น นี่ออกมา
แอปพลิเคชัน นี่ครับเห็ด
สวยนะคะ
เพียบเลยวันนี้
หมดแล้ว